ปล่อยอ้าว จับเออ
เก่งซื้อ เอ ที วี เลยเอามาดึงร่มเลยนะ
ช่วยช่วย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายวิดีโอด้วย
เนี่ยตรงไปเนี่ยเวลารู้ว่าเขาดึงไปอย่างนี้ใช่ไหมพอร่มมันขึ้นมาปุ๊บอ่ะเราก็แต่งทางนี้หน่อยนึง
พี่แม่งสายพันนี้เออดึงออกไม่ได้ พี่ก็ตึงอยู่เนี่ยเมื่อกี้
หนึ่ง
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่าสองสาม เอ๊ะ
ปล่อยเอ
ตามมา
ขวาเอ๊ะ
เออ เออนั่นแหละ
ถ้าตั้งไว้ตรงก็อย่าเพิ่ง
อืดอืดนั่นแหละไปเลยไปเลยชูมือวิ่งวิ่งวิ่ง
โอเค อย่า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 กดตัว
ตามเจ๊ตามเขาสิ ตามเขาสิเออนั่นแหละตามเขาไป
ตักคุมลอยนิ่งคุมลอยตรง กลับตัวกลับตัวกลับตัว
ตรงนั้นเลยเอาอีกทีตรงนั้นเลย อะไร
คนคนวิ่งนี่แหละ
พี่ผมวิ่งสุดตัวเลยนะ
เก่งเก่งอย่าพยายามนั่งพยายามวิ่งอย่างเดียว
วิ่งวิ่ง
วิ่งให้มันลอยไปเองพี่
ถ้ามันลอยเดี๋ยวมันลอยเอง
อย่าเดี๋ยวมันลอยไปเองถ้า
ห้ามงอเข่า
อย่าไปนั่งยืนอย่างเดียวแต่ร้อยแต่มัน
เอาแบบลอยลอยทั้งยืนน่ะ
ลอยทั้งยืนไม่ต้องไปอะไร
ได้เพราะว่าตอน
อย่าอย่าย่อ
เรา
ที่ใส่เครื่องอ่ะพี่กระโดดใส่มาได้นะ
เข่า จะให้ลองทำให้ดูป่ะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวลองทำให้ดู
ไม่ต้องครับ
อ้าว
เดี๋ยวนะ
เหลือไม่เหลือสองคนแล้ว เร็วๆ ได้ออก
พี่หลงยังไม่เหนื่อยเลยเนี่ย
ได้ออกกำลังกายสุดๆแล้วเนี่ย
เหนื่อยดิ ไปเก็บอาการ
พอล่มขึ้นหัวก็ปล่อยเอ
พี่เวลาล่มตั้งดูล่มดิแล้วก็วิ่งตามล่มดิ
เงินเงินดูลม
คุมร่มให้นิ่งตรงแล้วก็
อ่า อ่าเราก็ค่อยดึงไปก่อนอ้าว
เอา
อ่า
หนึ่งสองสาม
ดูตั้งร่มก่อน
อ้าวปล่อยเอแต่งข้างในข้างในตามเขาตีอ่ะขึ้น
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับตัว
ไม่ได้ไม่ได้ความเร็วมันหายเลยเฮ้ยน้ำเฮ้ยมันที่ปาก
อีกทีอีกที